รถเก๋งเครื่อง 1,500 cc ที่เป็นที่นิยมมากที่สุดในประวัติการนั่นคือ ใช่แล้วครับ รถที่ผมเอามารีวิวในวันนี้นั่นก็คือเจ้า Toyota Vios นั่นเอง ถ้าคุณพูดถึง Vios คุณจะนึกถึงเครื่อง 1NZ นั่นคือตัวเครื่องยนต์ที่บุกเบิกและทำตลาดได้ดีมากๆ เนื่องจากมันมีความทนทาน มันไม่ค่อยมีอะไรจุกจิก ไม่มีอะไรเสียเลย นอกเหนือจากนั้นเครื่องยนต์ 1NZ เนี่ยใส่ Vios มาตั้งแต่ปีประมาณ 2003 นะครับ แล้วก็ใช้ยาวข้ามโฉมกันมาอีก 2 โฉม จนถึงประมาณปี 2014-2015 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์บล็อกเนี่ยถูกวางในรถยนต์และจำหน่ายไปแล้วเป็นล้านคันนะครับ ดังนั้นคุณจะมั่นใจได้เลยว่าอะไหล่เนี่ยหาง่ายอะไหล่ถูกไปที่ไหนก็ซ่อมได้ นั่นคือข้อดีในความเป็นตลาดของรถรุ่นนี้ทำให้คนหารุ่นนี้ใช้กันเยอะเพราะมันไม่มีอะไรน่ากังวล ทนทานไม่จุกจิก แถมอะไหล่ก็ยังหาง่ายอะไหล่ราคาถูกไปที่ไหนก็ได้สบายใจหายห่วงนะครับ โอเค ส่วนรถที่ผมมารีวิววันนี้ก็จะเป็นรุ่น TRD Sportivo Option ภายนอกนะครับ ก็จะมีชุดแต่ง TRD จากโรงงานมาเลย โดยเฉพาะของเขา แล้วก็ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็ก TRD แต่งมาให้ด้วยนะครับ ส่วนภายในก็จะเน้นสไตล์สปอร์ต เป็นเบาะหนังสลับกับผ้า ผ้าเนี่ยไม่ได้เป็นผ้ากำมะหยี่ธรรมดานะ เป็นผ้าลักษณะ Nappa หรือ Alcantara นะครับ ซึ่งมันคล้ายๆกับหนังกลับนิดๆนะครับ มันก็ดูอารมณ์ได้สปอร์ต มีราคาที่ดีมากขึ้น หมายถึงว่ามันดูแพงอะนะครับ พวงมาลัยหรือคอนโซลแผงประตูต่างๆ จะออกแบบมาเป็นแบบ two-tone ก็คือสีดำตัดส้มเร้าๆอารมณ์สไตล์สปอร์ตนะครับ หน้าจอเครื่องเสียงตรงกลางเนี่ยก็เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับ สามารถเล่น USB AUX แล้วก็ใส่ SD card ได้ด้วย นอกเหนือจากนั้น เรื่องของความสะดวกสบายความปลอดภัยก็ให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Airbag ให้มาคู่หน้าเลยนะครับ ที่วางแก้วของรถรุ่นนี้นะให้มาเยอะมากทั้งด้านคอนโซลหน้าซ้ายขวานะครับ ตรงกลางอะไรพวกนี้ให้มาแทบทุกจุดแผงประตูข้างก็ยังมีที่เก็บของเยอะมาก ก็ไม่น่าสงสัยเลยนะครับ ว่าทำไมมันถึงเป็นที่นิยม เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับ รถคันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปเจาะลึกกันว่า Vios มันก็มีทั่วบ้านทั่วเมือง มันมีทุกที่มันมีขายทุกจังหวัด แทบจะทุกเต็นท์มี Vios ขายหมด แต่ทำไมล่ะ คุณถึงต้องสนใจรถ Vios คันนี้ เดี๋ยวผมพาไปเจาะลึกกันว่ามันคู่ควรไหม ถ้าคุณจะเอาไปใช้เป็นรถส่วนตัว ถ้าคุณจะซื้อรถมือสองรุ่นนี้นะครับ Vios คันนี้มันแตกต่างจากคันอื่นยังไงถ้าสนใจเดี๋ยวพาไปเจาะลึกกันไป รถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างจากป้ายแดง สำเนาเล่มทะเบียนรถคันนี้ผลิตปี 2012 และจดทะเบียนเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมนะครับปี 2012 ก็คือผลิตตรงปีแล้วมาขายได้จดทะเบียนปลายปี รถเป็นสีดำนะครับเลขเครื่องเลขถังเดี๋ยวจะพาเช็คอีกทีหนึ่งมาดูเรื่องกรรมสิทธิ์กันก่อนลำดับที่1นะครับลำดับที่ 1 เป็นธนาคาร เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ผู้ครอบครองก็คือลูกค้านะครับลูกค้าชื่อนี้เลย ก็ผ่อนธนาคารหมดนะครับหลังจากนั้นก็มาดูนะครับต่อมานะครับเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 นั่นก็คือเมื่อไม่นานมานี้นะครับ 22 พฤษภาคม 2566 ก็เป็นชื่อลูกค้านี่ถามว่าเราอยากรู้ความเป็นมาเป็นไปเราให้ไปดูหน้า 18 นะครับหน้า 18 จะบอกเราอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างตั้งแต่รถมันจดทะเบียนมานะครับอันดับแรกเลยเนี่ยก็มีการโอนกรรมสิทธิ์จากไทยพาณิชย์ เมื่อปี 62 นะครับเมื่อปี 62 โอนกรรมสิทธิ์จากไทยพาณิชย์โอนให้ใครก็ต้องโอนให้ชื่อลูกค้านะครับลำดับต่อมาวันที่ 18 พฤษภาคม 66 ก็คือ ไม่นานมานี้นะครับเร็วๆนี้มีการย้ายไปทางไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็วันที่ 22 ก็มี การย้ายจากกรุงเทพแล้วก็มาเข้าเป็นทะเบียนสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแสดงว่ามีการโอนกรรมสิทธิ์แค่ครั้งเดียวจากธนาคารนะครับธนาคารโอนให้ใครก็โอนให้ลูกค้าที่ผ่อนหมดโอเคปะคือเขาผ่อนหมดนานแล้วแหละนะครับแล้วก็เขาเพิ่งมาขายให้ผมแล้วผมก็แจ้งย้ายมาใช้ป้ายสุราษฎร์ธานีเคลียร์ไหมตอนแรกเป็นป้ายทะเบียนอะไรตอนแรกเป็นป้ายทะเบียนนี้กทนะครับ1กท9384กรุงเทพนะครับแล้วตอนหลังเนี่ยคุณคนเนี้ยพอผ่อนหมดเสร็จแล้วก็โอนตอนนั้นยังเป็นป้ายกรุงเทพอยู่นะแล้วก็ผมมาแจ้งย้ายนะครับกลายเป็นป้ายขอต่อ2602สุราษฎร์อันนี้เคลียร์แต่ชื่อลูกค้าชื่อเดิมโอเคป่ะอย่างนี้ก็คือรถมือเดียวแต่ปัจจุบันผมร้านอยู่ที่สุราษฎร์ผมก็แจ้งย้ายมาใช้ป้ายสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้วเพื่อให้สะดวกแก่การทำธุรกรรมในการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนานาเคลียร์นะมือเดียวใสๆ ตัวถังนะครับ MR053HY 930538034 เขาบอกว่าอยู่ใต้ที่นั่งขวาก็มาดูตัวนี้ ตรงไหม MR053HY 930538034 โอ้ตรงเป๊ะ แล้วเลขตัวถังต้องไม่มีการเชื่อมการตัดการตกแต่งหรือว่าการซ่อมแซมนะครับ อันนี้ตรงนะครับ เลขเครื่องผมเช็คให้แล้วนะครับ เพราะว่าเลขเครื่องเนี่ยมันจะดูยาก มันจะมีฝาครอบเครื่องแล้วก็ตัว header บังอยู่นะครับ มันจะดูยากนิดหนึ่ง แต่สิ่งที่ผมจะพาคุณมาตรวจสอบเพิ่มเติมนั่นก็คือแผ่น plate นะครับ แผ่น plate ของตัวรถนี้จะแปะอยู่ที่จอประตูหน้าซ้ายนะครับ ก็จะต้องตรงกัน MR053HY 930538034 อันนี้ตรงนะครับ ผลิตในปี 2012 นะครับ ผลิตได้เสร็จปุ๊บขายเลยจดทะเบียนเดือนธันวาคมนะครับ ก็เป็นรถไม่ค้างสต็อก ลูกค้าซื้อปุ๊บปั๊บออกรถได้เลยนะครับ ภาษีครบกำหนดการชำระ 7 ธันวา 66 ก็คือสิ้นปีนี้นะครับ ซึ่งวันที่ภาษีเนี่ยหมดอายุจะต้องตรงกันกับวันที่จดทะเบียนนะครับ ต้องต่อภาษีทุกๆ ปีเหมือน Happy Birthday นะครับอ่ะฉะนั้นอันนี้ไม่มีการระงับ ไม่มีการแจ้งหยุดใช้ ไม่มีการจดใหม่ อันนี้สบายใจได้นะครับ เพราะถ้าเกิดแจ้งหยุดใช้หรือมีการระงับใช้อะไรเงี้ย อันนี้ต้องไปสืบดูอีกทีนึง ว่ารถมันมีปัญหามันผิดกฎหมายหรือเปล่า แล้วก็เลขตัวถังตัวนี้นะครับ 93053 นะครับอะไรวะเนี่ย80344ตรงไหมนี้ตรงกันในเล่มทะเบียนนะครับ ป้ายภาษีมันจะมีบอกด้วย อย่างนี้ก็คือสบายใจได้ เคลียร์เคลียร์โอนได้แน่นอน เพราะเพิ่งแจ้งย้ายมาใช้ป้ายสุราษฎร์ธานีนะครับ ขอต่อ 2602 เมื่อไม่นานมานี้เอง โอ้ เคลียร์แจ่ม รถคันนี้นะครับ ปัจจุบันเลขไมล์194,111 กิโลเมตร ซึ่งผมการันตีว่าเลขไมล์แท้แน่นอน ผมเช็คประวัติที่ศูนย์โตโยต้าแล้วนะครับ เข้าศูนย์ถึงเลขไมล์140,000หลังจากนั้นก็คือเข้าถ่ายน้ำมันเครื่องข้างนอก โอเค เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันว่าเสียงเครื่องเป็นอย่างไรบ้าง เสียงเครื่องนิ่ง เงียบ เรียบดี ไม่มีสะดุด ไม่มีตึกตึกตักตักปึกปึกปักปักไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ลูกรอกสายพานต่างๆ เดินนิ่งดี สภาพสายพานยังดีนะโอเค น้ำมันเบรกใสๆเลยนะครับ ถ้าแบบว่าดูได้เลยว่าลูกค้าดูแลรักษาดีมาก เพราะว่าถ้าน้ำมันเบรกมันดำแล้วเนี่ยรถใช้แสนกว่าแล้วส่วนมากน้ำมันเบรกมันจะดำแล้ว แสดงว่าลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกมาแล้วนะครับ ส่วนน้ำยาหม้อน้ำน้ำยาหม้อน้ำก็อยู่ในระดับนะครับ สียังดีอยู่นะครับ ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดโอเคท่อยางต่างๆ ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ ยังมีความนิ่มนิดๆ แต่ผมไม่กล้าบีบแรงนะมันร้อนร้อนเพราะว่าผมสตาร์ทรถมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะโอเคนี่มาดูเรื่องของหม้อน้ำกันบ้างนะครับตะเข็บหม้อน้ำนะครับฝาหม้อน้ำก็ไม่มีคราบน้ำยารั่วซึมแต่อย่างใดนะครับ เครื่องยนต์กลไกนะครับ ก็ไม่มีการรั่วซึมนะครับ อย่างนี้โอเค แบตเตอรี่ยังดูใหม่นะครับ แต่ลูกค้าเนี่ยน่าจะไปเปลี่ยน แบตแล้วร้านแบตเนี่ยเขาไม่มีขั้วแบตที่มันตรงนะครับเขาเลยสลับด้านแบตมานิดนึง แต่ว่าใช้งานได้ปกติมันแค่มันโป่งขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่แบตเตอรี่นี่คือใหม่เลยนะ ใหม่แบบใหม่มากนะครับอ่ะโอเค ส่วนกรองอากาศต่างๆ เป็นอย่างไรบ้าง กรองอากาศถ้าเปิดขึ้นดูปั๊บแง้มดูสักนิดหนึ่ง กรองอากาศสียังใช้ได้อยู่นะครับยังค่อนข้างขาวอยู่ไม่ได้สกปรกอะไรมากนะครับนี่ใช้ได้ก็ใช้ได้แบบสบายใจนะครับ อ่ะ เรื่องของรายละเอียดทั่วไปนะครับก็พร้อมใช้ทีเดียวนะครับ ส่วนของน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายไว้ให้นะครับน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายไว้ให้มีแท็กถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยอันนี้สตาร์ทรถให้ฟังเสียงเครื่องก็เลยไม่ได้ชักก้านให้ดูเนาะเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องไปเมื่อวันที่10เดือน5ไวๆนี้เองนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องไปที่ไมล์194,000นะครับกับ8กิโลแต่ตอนนี้วิ่งไปแล้ว100กิโลสบายใจหายห่วงนะครับก็ถ่ายน้ำมันเครื่องต่อไปครั้งต่อไปที่ 204,000นะครับแล้วก็ส่วนยางเนี่ยเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับดอกหนาเตอะเห็นไหมดอกหนาแบบคมกริบแทบจะบาดมือขนยางเนี่ยยังอยู่ขนยางตุ่มหน้ายางทุกอย่างยังอยู่นะครับช่วงล่างพ่นกันสนิมให้แล้วด้วยที่ร้านไม่ได้ใช้น้ำยาพ่นกันสนิมแบบยางมะตอยนะครับน้ำยาพ่นกันสนิมที่ร้านเนี่ยจะปลอดภัยต่อช่วงล่างลูกยางสายไฟใช้ของ TOA ชินโตะนะครับเป็นน้ำยาพ่นกันสนิมสมัยใหม่นะครับอ่ะโอเคยางนะครับเปลี่ยนใหม่ให้16 23ยางปีนี้เลยผลิตปีนี้เลยนะครับโอเคนะครับ เนี่ยจานเบรกเรียบกริบนะอันนี้เราตรวจเช็คให้ก่อนที่จะขายอยู่แล้วนะครับจานเบรกเรียบนะครับผ้าเบรกยังหนานะครับแต่มันส่องกล้องเข้าไปไม่ได้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ โอเคไหมสภาพแบบนี้ แจ่มๆ ถามว่ารถคันนี้มันดีขนาดนั้นเลยเหรอมันก็มีริ้วรอยบ้างครับรถใช้งานมาแสนกว่าโลแล้วการ ใช้งานเนี่ยมันก็จะมีขูดๆขีดๆบ้างยกตัวอย่างอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมครับเห็นรอยไหม เห็นไหมครับ ถ้าไม่เห็นแสดงว่าถ้าคุณไม่ได้ไปโฟกัสมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสนะครับนี่รอยอยู่ตรงนี้เห็นยัง ต้องย่อลงมาเห็นยัง เห็นแล้วนะนี่ครับรอยนิดหน่อยชายบันไดเหมือนอารมณ์ขับไม่พ้นแล้วไปเบียดอะไรนะครับไอตัวนี้มันเป็น skirt ด้วยนะจะบอกว่าเนี่ยมันคือพลาสติก skirt นะครับ เนี่ยมันยึดน็อตไว้พลาสติก skirt เนี่ยมันไปขูดไปอะไรนิดๆหน่อยๆอันนี้อย่าไปซีเรียสนะครับแล้วก็มีตรงไหนอีกล่ะนะครับเอาแบบหลักๆนะ เห็นรอยไหม เห็นรอยไหมครับ เห็นไหม เห็นเปล่า เห็นไหมอ้าวผมไม่ได้กวนนะให้คุณดูถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปจับผิดมันนะครับนี่มีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับถอยไปโดนอะไรชายล่างนะครับถ้าคุณไม่ได้ไปจับผิดมันอ่ะคุณดูองค์รวมรถอย่างเงี้ยคือมันรถมือสองอ่ะมันก็ต้องมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าไปซีเรียสแต่ถ้าคุณดูองค์รวมอย่างเงี้ยคือถามว่ามันสวยไหมมันสวยนะครับ เราไม่ควรไปทำสีไปทำอะไรมันเยอะหรอกนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกเห็นไหมเห็นไหมเห็นยัง เห็นยัง เห็นยังนี่ นะครับรอยเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างที่ผมบอกมีบ้างแต่รถคันนี้ผมการันตีนะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อแต่คุณดูระยะไกลอย่างเงี้ย มันสวยไม่ใช่ไม่สวยเนาะท้ายก็คือคุณไม่อยากได้รถชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อใช่ไหมโอเคงั้นไปดูกันนะครับโอเคอ่ะฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงก็ยังมีปั๊มโตโยต้าอยู่นะครับซีลฝากระโปรงก็ยังดูเรียบร้อยดีนะยังเรียบร้อยดีนะครับเนี่ยเห็นไหมมีความตรงคมชัดนะครับได้แนวอยู่นะครับอ่ะโอเคน็อตฝากระโปรงหน้านะครับก็ไม่ได้มีการขยับนะครับ โอเคไหมไอ้ตรงนี้เหมือนมีรอยขยับนิดนึงฉะนั้นต้องมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้แก้มหน้าซ้ายนะครับ ก็มีรอยถลอกนิดนึงแสดงว่าตัวนี้คือแก้มที่ถอดออกได้นะครับ แสดงว่าเราต้องสังเกตจุดนี้นะครับอ่ะมาสังเกตกันว่าชนลึกไม่ลึกอ่ะมาดูตัวปั๊มหัวโช้คยังอยู่นะครับจุดอาร์คหัวโช้คก็ยังอยู่ ถ้าเกิดว่ามันชนหนักนะครับ มันจะไม่ได้แค่ถอดไปทำสีริ้วรอยทั่วๆไปแน่นอน มันก็จะยุบเข้ามาถูกไหมเราต้องดูส่วนโครงสร้างหลักนะครับ จุดอาร์คยังอยู่นะครับ จุดอาร์คยังอยู่นะครับ จุดอาร์คยังอยู่นะครับน็อตด้านในไม่มีการขยับ จุดอาร์คยังอยู่ อย่างเงี้ย ตัวเนี้ยมันคือซับด้านในซึ่งเป็นโครงสร้างหลัก ฉะนั้นโครงสร้างหลักเนี่ยยังดีอยู่ แต่ว่าแก้มมีการถอดไปทำสี อาจจะทำสีทั่วไปนะครับ ถ้าดูตามเนื้อผ้านะ ไม่ได้ไปโจมตีรถเนี่ยครีบด้านในซึ่งมันอยู่ในซุ้มตัวนั้นนะเห็นไหมมันอยู่ด้านในนี่คือโครงสร้างหลัก ไม่มีการ เชื่อมใหม่ไม่มีการเคาะนะครับ อย่างเงี้ยสบายใจได้ว่าทำสีเฉพาะเปลือกนอกแค่นั้นนะครับโอเค มาดูฝั่งนี้กันบ้างเนี่ยเห็นไหมอาร์คหัวโช้คมันก็จะอยู่เหมือนฝั่งตะกี้นี้ที่เราสงสัยนึกออกไหมครับอาร์คตัวสะพานตัวรับแก้มเนี่ยก็ยังอยู่นะครับด้านในเนี่ยจุดอาร์คยังอยู่ครบนะครับน็อตด้านในไม่ขยับเนี่ยจุดอาร์คยังอยู่ครบนะครับมาดูแขนฝั่งนี้จุดอาร์คก็ยังอยู่นี่ นะครับแสดงว่าไม่มีปัญหาครับอันนี้แค่ถอดขยับแก้มทำสีอาจจะไปเบียดไปอะไรมานะครับเป็นแค่ผิวๆด้านนอกเท่านั้นเองนะครับโอเคมาดูแชสซีด้านล่างมันมีการกระแทกมาไหมเห็นไหมแชสซียังตรงเห็นจุดอาร์คตรงนี้ไหมฮะจุดอาร์คก็ยังอยู่ดีนะครับแชสซีไม่คดไม่ดุ้งนะครับอย่างนี้สบายใจได้นะครับอาจจะมีทำสีเล็กๆน้อยๆถอดขยับทำสีเท่านั้นเองนะครับโอเค ว่ามาดูซีลบานประตูซีลตรงคมชัดไม่มีปัญหานะครับสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ตัวจอประตูเราเป็นไงบ้างสติกเกอร์ไม่มีสีเกยนะครับแสดงว่าส่วนนี้ไม่ได้มีการทำสีน็อตยึดบานประตูยังอยู่ทั้งบนและล่างนะครับ เป็นไงบ้างจุดอาร์คคมชัดลึกนะครับเส้นสายสม่ำเสมออย่างนี้คือปกติของเขานะครับโอเคมาดูบานหลังนะครับซีลบานประตูอันนี้ก็เส้นสายตรงคมชัดไม่ขาดไม่หายนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับโอเคเพราะเวลามันชนมาใช่ไหมบางทีซีลพวกเนี้ยมันไปกระแทกกับจอด้านในนะครับมันจะเสียมันต้องเคาะพอเคาะเสร็จซีลพวกนี้มันจะไม่ได้รูปทันที มาดูจุดอาร์คกันบ้างตะกี้ก่อนประตูเราให้ดูไปแล้วนะ เนี่ยจุดอาร์คเดิมๆนะครับมีความคมชัดลึกเส้นสายนะครับมีความตรงคมชัดสม่ำเสมอตลอดแนวหน้าหลังแบบนี้ใช้ได้นะครับมาดูน็อตฝากระโปรงท้ายนะครับไม่เคยขยับแสดงว่านี้ก็คือไม่เคยทำสีเลยนะครับเพราะมันไม่เคยขยับรางน้ำหลังนะครับจุดอาร์ค1 2 3อยู่นะครับรางน้ำหลังจุดอาร์ค1 2 3อยู่ครบนะครับสามเหลี่ยมบนอยู่จุดอาร์ค1 2สามเหลี่ยมบนอยู่นะครับจุดอาร์ค1 2เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือสมบูรณ์นะครับไม่มีชนหนักทีนี้เปิดดูถาดยางอะไหล่เผื่อกระแทกตูดเนาะเผื่อกระแทกตูดยกขึ้นมา นี่เดิมๆนะครับจุดองจุดอาร์คซีลตะเข็บลายไม้กวาดอยู่ครบนะครับพื้นเดิมๆนะครับมาดูฝั่งนี้ไงบ้างนี่ก็จุดอาร์คก็เดิมๆนะครับเส้นสายตรงคมชัดจุดอาร์คยังอยู่หาไอเม็ดเนี่ยนั่นๆคือจุดอาร์คนะครับโอเครถไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยติดแก๊สโอเคครับอันนี้มาดูต่อนะครับซีลบานประตูหลังซ้ายตรงคมชัดสม่ำเสมอได้แนวโอเคกลอนประตูไม่เคยมีการขยับนะครับจุดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเส้นโครงประตูนะครับไม่มีบิดเบี้ยวอย่างนี้ถูกต้องนะครับโอเคซีลบานประตูหน้าซ้ายอันนี้ก็คือเดิมๆนะครับจิกไปมันจะนิ่มนิดๆเนาะโอเค ชายล่างไม่มีสนิมรับประทานนะครับ สติกเกอร์แผ่นเพจนะไม่มีสีเกยนะครับกลอนไม่ขยับน็อตบานพับประตูไม่ขยับบนล่างนะครับ แล้วก็ส่วนของจุดอาร์คเส้นสายของโครงตัวรถซึ่งเป็นโครงสร้างหลักนี่ก็เดิมๆนะครับ อย่างนี้สบายใจได้ครับว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มีชนหนักนะครับ หรือพลิกคว่ำดูทั้งหลังคาดูทั้งอะไรพวกนี้หมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ไปดูว่า เอ้ยน้ำท่วมเปล่าน้ำท่วมเปล่าจุดสังเกตน้ำท่วมง่ายๆนะครับ มาดูขาเบรกขาคันเร่ง พวกเนี้ยมันจะมีสนิมบ้างนิดๆแต่มันจะไม่เยอะนะครับ ถ้ามันเยอะอันนั้นอันตรายนะครับแล้วแกนพวงมาลัยมีสนิมบ้าง เพราะว่าบางทีเรากินกาแฟในรถเนาะ มันหก แล้วมันก็อยู่ในพรมมันก็มีความชื้นนะครับฉะนั้นสนิมในรถมีได้บ้างเล็กน้อย แต่ถ้ามีเยอะเกินไปอันนั้นคืออันตรายนะครับ โครงเบาะด้านใต้มีสนิมได้บ้าง อย่างที่บอกนะครับ ตัวเราชื้นๆนะครับไปนั่งนะครับ หรือบางทีเราไปออกกำลังกายมามีเหงื่อตูดไปนั่งเบาะเนี่ยมันอมความชื้นนะนึกออกไหมแต่ถ้ามันเป็นสนิมกราวเลยเนี่ยอันนั้นคือไม่ใช่นะครับ ดูอย่างขาเบาะก็ได้นะครับ มันก็จะมีสนิมบ้างเล็กๆน้อยๆบางทีกาแฟหกในรถเนี่ยรถใช้งานแล้วถ้าหลัก10 ปีเนี่ยก็ต้องสังเกตเรื่องพวกนี้นะครับ แต่ถ้ามันใหม่จัดเลย อันนี้ก็ผิดสังเกตก็ต้องไปดูด้วยว่ารถใช้งานมาเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของอายุระยะทางการใช้งาน และสิ่งที่มันควรจะเป็นใหม่เกินก็ไม่ดี เก่าเกินก็ไม่ดีนะครับฉะนั้นอันนี้รถปี 12 ตอนนี้ ปี 2023 รถ 11 ปี11 ปีมันควรจะต้องมีสนิมบ้าง ถ้าไม่มีเลยอันนี้แปลกแปลกทั้งที่เลขไมล์ก็แสนกว่าแล้วด้วย มันต้องมีบ้างเพราะรถมันใช้งานโอเคไหมครับดังนั้นอันนี้สบายใจได้นะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อแน่นอนนะครับโอเค เรื่องสุดท้ายไปขับจริง ซึ่งรถคันนี้ก็ขับจริงมาแล้วเป็น100กว่ากิโลนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ขับโชว์อีกรอบหนึ่งจะได้สบายใจไป วันนี้มีของแถมล็อกเทคด้วยนะครับ ถ้าดึงล็อกเทคออกมาอย่างนี้ใช่ไหมเวลาสตาร์ทเนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ มันจะสตาร์ทไม่ติด เพราะว่าล็อกเทคเนี่ยมันจะตัดการจ่ายไฟแล้วก็เหยียบเบรกอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ด้วยนะครับจำเป็นที่จะต้องเอาล็อกเทคลงก่อนต้องใช้กุญแจตัวนี้ไขลงไป นี่อันนี้ของแถมของแถมไอ้ยะ พอไขลงไปเสร็จแล้วจะสตาร์ทติดแล้วนะครับวันเดินเป ไอ้ยะ ได้ของแถมด้วยไม่ต้องติดสัญญาณกันขโมยอะไรนะครับ มีรีโมทในตัวมีกันขโมยในตัวเพิ่มล็อกเทคมาให้อีกโอเคครับ ไปทดลองขับกัน จึ้งจึ้งจึ้งนะไป Vios นี่เป็นรถที่แตะเป็นพุ่งนะครับ พูดเลย อันนี้เป็นแบบว่าเจ้าตำรับแตะพุ่งแตะพุ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบเรื่องของแบบว่าขับขี่อัตราเร่งดีเนี่ยแนะนำเลยนะครับ ว่าเป็นรถที่ขับขี่อัตราเร่งดีแน่นอน แต่ก็อย่าลืมนะครับ ดูความเร็วกับการเบรกให้สัมพันธ์กันด้วยนะครับ เพราะว่าระบบเบรกมันก็ไวแตะจึ๊กหัวทิ่มเลยนะ อันนี้ถ้าเกิดวัยรุ่นเนี่ยต้องสร้างความคุ้นเคยกับเรื่องของการใช้คันเร่งกับเบรกนิดนึงเพราะมันเป็นรถตอบสนองไวนะครับแต่ถามว่า ถ้าคนขับรถไม่คล่องเนี่ยอาจจะต้องสร้างความคุ้นเคยสักนิดนึงนะผมอยากให้ปลอดภัยนะครับเพราะมันแตะจึ๊กหัวทิ่มแตะปุ๊บพุ่งหลังติดเบาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอบสนองไวบางทีเราก็ต้องประสาทสัมผัสไวด้วยนะช้าๆเนี่ยไม่ทันมันนะครับ เนี่ยดูดิแตะปื๊ดปุ้งปั๊บแบบมาไวอ่ะปืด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 เป็นไงบ้างดูความเร็วนะว่าขึ้นเท่าไหร่แล้ว เนี่ยแต่แบบว่าเกียร์เปลี่ยน smooth ดีมากนะครับ รอบลาก 2-3 พันตี 2-3 พันตี อย่างนี้นะครับ แป๊บเดียวก็วิ่งได้ถึงเลข3หลักละ แน่เนี่ย โอเค ขับมันขับสนุก ใครชอบรถขับแบบว่าตอบสนองไวๆแนะนำเลยนะครับ โอเคอยู่แล้วนะครับ กิมเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โอ้เยอะเกินไปแล้ว นะครับ สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบรถตลาดยอดนิยม ชอบรถที่ดูแลง่าย ซื้อง่ายขายคล่อง คนใช้กันเยอะๆ อะไรหาง่ายนะครับ แล้วก็ผ่อนไม่แพง Vios คันนี้เลยครับ รถมือเดียวห้างจากป้ายแดงรุ่น TRD Sportivo นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนยางให้เรียบร้อยแล้วพ่นกันสนิมสปาภายในซักบอกฟอกคมฆ่าเชื้อโอโซน ขัดสีปรับสภาพผิวเคลือบแก้วให้แบบสวยๆเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ผ่อนแค่ 5,500 บาท 5,500 บาทนะครับถ้าคุณผ่อนได้นะครับ ก็เอาไปใช้งานได้เลยเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ค่าโอนทะเบียนรถยนต์ผมรับผิดชอบให้ ค่าดำเนินการทำสัญญาต่างๆ หรือส่งรถถึงบ้าน ผมก็รับผิดชอบให้นะครับ รับประกันหลังการขายเครื่องยนต์และเกียร์ให้อีก 1 ปีนะครับ รับรองว่าเอาไปใช้งานคุณไม่บานปลายแน่นอน ภาษีพรบเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หมดธันวาคมสิ้นปี คุณก็แทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่ต้องไปจุกจิกอีกแล้ว เพราะคนส่วนมากเวลาซื้อรถมือสองก็จะกลัวว่าซื้อไปแล้วมันต้องซ่อมหรือเปล่า สภาพมันจะดีหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ มันเป็น ความกังวลใจ แต่ผมพยายามให้รายละเอียดให้มากที่สุด เพื่อให้คุณตัดสินใจด้วยตัวเอง ไม่ได้บอกว่ารถคันนี้ดีที่สุดในโลกนะครับ แต่มันดีพอไหมที่คุณจะเอาไปใช้งาน คุณก็ต้องตอบตัวเองให้ได้ กับ ราคาในการผ่อนแค่ 5,500 บาทเนี่ยนะ แล้วดูแลให้ปรับสภาพให้หมดแล้ว ค่าใช้จ่ายต่างๆก็ออกให้แทบจะหมดแล้วเนี่ยนะ ก็ลองคำนวณดูแล้วกันครับ ว่ามันเหมาะสมไหมถ้าเหมาะสม ถ้าคิดว่าชอบแล้วเอาไปใช้ได้ประโยชน์ มั่นใจในคุณภาพ ทักมาคุยกันเลยด่วนๆนะครับ รถมือสองแต่ละคันมันมีเนื้อคู่ แล้วมันมีเนื้อคู่ได้แค่ 1 คนนะครับ มันไม่สามารถว่ารถคันหนึ่งเจ้าของมีได้หลายคน ไม่สามารถจริงๆ ถ้าคุณคือเนื้อคู่ของเขารีบติดต่อมาครับสำหรับวันนี้ไปแล้วผมเอ็มยูสไมล์ค่ะบ๊ายบาย